รถยนต์ SUV เข้ามาใหม่คุณพี่ขาสีพิเศษด้วยนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยเลยค่ะ กับคันนี้เลยนะคะ Honda HR-V 1.5 EL นะคะ ตัว eHEV เป็นตัวไฮบริดนะคะคุณพี่ขาโอ้โห และเลขไมล์แค่ 42,000 โลเท่านั้นนะคะคุณพี่โอ้สภาพสวยปิ๊งนางฟ้าสุดๆเลย รายละเอียดเส้นสายตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ แล้ววันนี้นะกางเต็นท์มันนำเสนอคุณพี่ค่ะรถเพิ่งเข้ามาเลยใหม่สดๆร้อนๆคันนี้เลย Honda HR-V 1.5 ตัว EL ตัว eHEV เป็นตัวไฮบริดและตัวน้ำมันล้วนด้วยค่ะคุณพี่ รถปี 2022 นะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 42,000 โลเท่านั้น รถมือเดียวประวัติศูนย์ รับประกันในส่วนของโครงสร้างคุณพี่ปิ๊งปิ๊งจากป้ายแดงมาเลยนะคะ คันนี้นะคะราคาเสนอขายอยู่ที่ 779,000 เครดิตดีกู้เต็มฟรีดาวน์ได้ตกผ่อนเดือนละประมาณ 13,000 ไปได้ถึง 84 งวดเลยนะคะคุณพี่ และโทนสีเนี้ยได้โทนสีขาวมุกแบบพิเศษพรีเมียมมาเลยนะคะ ป้ายแดงเนี่ยเพิ่มเงินอยู่ที่ประมาณ12,000นะคุณพี่นะ มาเดี๋ยวพาไปชมรอบคันเลยว่าคันนี้จะสวยปิ๊งขนาดไหนนะคะคุณพี่คะตัวนี้นะคะระบบไฟหน้านะคะเป็นแบบ Full LED เลยไฟ Daytime มีมาให้ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบกระจังด้านหน้าตัวนี้ก็ดีไซน์สวยนะ หน้า HR-V เนี่ยมีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะพี่จับตามสเปคป้ายแดงนะคะ ป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครนะคะ 6212 นะคะคุณพี่คะและดูจากเนื้อสีนะคะ เห็นกับแสงนะมันจะเหลือบเหลือบทองนิดหนึ่งเห็นปะ สีเดิมไม่มีการทำสีสีนี้ทำยากค่ะคุณพี่นี่เห็นปะสวยมากนะคะล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เดิมแท้จาก Honda แม็กเป็นสีรมดำนะคะ สภาพสวยตัวยางได้เป็น Bridgestone ปี 2022 นะคะพี่ ตัวโช้คด้านในนะคะพี่เห็นไหมคะโช้คเดิม จุด mark QC จากโรงงานยังอยู่ซุ้มล้อด้านในนะกิ๊บล็อกต่างๆค่ะ ไม่มีหลุดลอกออกนะคะพี่หัวน็อตคมๆเลยนะคะ ชัดเจนเลยค่ะพี่หูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ กล้อง LaneWatch มีมาให้นะคะคุณพี่คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ครบเลยถึง 4 บานนะคะคุณพี่กุญแจนะคะเป็นกุญแจรีโมทเป็น smart keyless ปลดล็อกล็อกรถจากการแตะประตูตรงนี้ได้เลย เส้น 3 ขีดตรงนี้นะคะ นี่เปิดให้ดูกระจกทุกบานนะคะ part เดิมของ Honda ไม่มีการเปลี่ยนมาคันนี้รับประกันในส่วนของโครงสร้าง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีมาแน่นอนค่ะการันตีเลยตรวจเจอกางเต็นท์รับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายมือเห็นไหมคะคมกริบชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยแกะไขตัวสีเรียบลื่นสม่ำเสมอเท่ากันนะคะ หัวน็อตต่างๆ จะมีรอย mark แบบนี้นะคะพี่ไม่มีรอยแกะเลยนะคะ scuff plate ด้านข้างตัวนี้ได้เป็นแบบโครเมียมด้วยนะคะ คานหลักๆ ที่สังเกตจากป้ายแดงให้สังเกตตรงนี้นะมันจะเป็นสติกเกอร์ใสๆนะให้ติดตามโครงสร้างเสาหลักต่างๆนะว่าไม่มีการทำสีมานะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งประตูด้านหลังฝั่งซ้ายเห็นไหมคะคมกริบชัดเจนเลยนะคะคุณพี่จ๋าไม่มีรอยแกะไขเลยนะ เรียบๆแบบนี้นี่เลขโค้ดเครื่องแผ่นเพจจะอยู่ฝั่งด้านนี้นะคะคุณพี่กว้างมากเลยนะ กว้างกว่าสเปคเดิมปี 2019 อ่ะ ใหญ่กว่าเดิมนะ ดีละที่เป็นโฉม minor change นะ มันคุ้มมากนะคุณพี่ ราคาไม่แรงเท่าไหร่อ่ะลืมแวะดูกระจก กระจกตรงนี้นะ เห็นไหม ของ Honda นะคะไม่มีการเปลี่ยนมานะคะ ติดฟิล์มรอบคันอยู่ 60%นะเนี่ยที่จากที่เห็นนะ เหลี่ยมสันหัวน็อตนะจ๊ะ คมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขจ้ะบานพับประตูวันเดิมเลยนะ สภาพสวยน่าใช้เลยนะ scuff plate ตรงนี้เห็นไหมคะ HRV นะ สวยใสปิ๊งเลยนะคะ จุด mark QC เห็นไหมเนี่ยที่เป็นสติกเกอร์อย่างเงี้ยไม่มีรอยทำสีเลยนะคะ หัวน็อตคมๆเลย ตัวนี้มี kick sensor ด้วยนะ ที่เวลาเราเปิดฝาท้ายเราก็จะเตะจากด้านท้าย แต่ตัวนี้เต็นไม่ได้เอากุญแจไว้ในกระเป๋านะ กุญแจไม่ได้ใกล้ตัวเลยเปิดไม่ได้นะคะพี่ ไฟด้านท้ายออกแบบมาดีไซน์สวยนะคะพี่ตัวนี้เป็นแบบ LED เลยนะคะ ปึ๊บเส้นยาวๆแบบนี้สวยมากเสารับสัญญาณชีพฉลาม shark fin เซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ทั้งหมด 2 จุดด้วยกันนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยนะพี่อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูด้านท้าย ปึ๊บนี่สวยมาก กว้างมากด้วย กว้างมากกว่าเดิมเยอะเลยค่ะคุณพี่คะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะถาดท้าย HRV มีมาให้นะคะ ใส่ของได้เยอะแยะเลย แล้วก็จะมีเหมือนแบบเป็นแผ่นปิด ตรงนี้เหมือนถาดเหมือนกันนะคะ ด้านหลังเวลาเราปรับพับเบาะ Honda เนี่ยเขาจะปรับลงไปได้ราบเรียบเลยนะคุณพี่ไม่มีเอนเลยนะ 60-40 ปรับได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของโครงสร้างรางน้ำฝนทางด้านท้ายนี้อ่ะสีเรียบๆนี่สติกเกอร์ใสๆอยู่ตรงนี้ไม่มีรอยพ่นทับนะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เรียบรื่นเลย หัวน็อตคมๆนะคะ ไม่มีรอยแกะฝาท้ายนี่ก็ไม่มีรอยแกะนี่ไม่ใช่รอยแกะนะ นี่ อันนี้มันจะเป็นเหมือน ตัวเนื้อสีของเขา ฝั่งด้านนี้เหมือนกันเห็นไหมคะขวามือของกลางเต็นท์เนี่ยไม่มีรอยแกะไขเลย เม็ดอาร์คให้เห็นแบบเรียงๆเลยคุณพี่มาดูรถตัวจริงได้สภาพสวยจริงคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าได้ไปนะคะคุณพี่คะแล้วก็ตัวนี้เซ็นเซอร์ที่บอกว่าเป็นตัว kick sensor นะมีมาให้ ปิดจากทางรีโมทก็ได้ด้านหน้าก็ได้หรือกดจากปุ่มกดทางด้านท้ายก็ได้นะคะ ตัวรถทางฝั่งด้านขวาค่ะโอ้สีสวยมากเปิดเลนส์วายก่อนเอง นะสีสวยมากนะคะคุณพี่ เงาเงาชัดเจนรอยบุบลักยิ้มไม่มีนะจ๊ะ เปิดให้ดูฝั่งนี้ กระจกบานด้านหลังฝั่งขวาค่ะคุณพี่นี่ Honda ไม่มีรอยแกะนะจ๊ะ ไม่มีการเปลี่ยนมานะ เหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะใจจ้าพี่จ๋าบานพับประตูตรงนี้สวยๆเลย scuff plate ตรงนี้โอเคมีมาให้เบาะด้านในเบาะหนังสีดำกว้างขวางมากลูกค้า นี่และนั่งเนี่ยไม่ติดขาอันนี้ปรับเอนเบาะมาด้วยนะเพราะเต็นถ่าย insert ไว้นะคะคุณพี่นี่ก็จะเป็นเบาะตึงๆแบบนี้ ที่พักแขนตรงกลางนะมีมาให้พร้อมที่วางแก้วน้ำอีก2จุดนะคะตัวนี้แอร์หลังมีมาให้เมื่อก่อนจะไม่มีนะ แอร์ด้านหลังเนี่ยมีมาให้ครบเลย แล้วมิติตัวรถด้านหน้ากว้างขวางดีไซน์สปอร์ตสุดๆเลยน่าใช้มากในการที่เขาออกแบบมาแบบนี้นะคะ หลังคารอยอักขระเลขยันต์การเจิมไม่มีนะคะ ลูกค้าเนี่ยแสงไฟด้านใน เป็นแบบ LED แสงสีขาวด้วยนะคะโอ้คุ้มมาก คุ้มมากได้ไป13,000รายได้ประมาณ 20,000 30,000นะก็ออกได้แล้วเนี่ย นะคะมาดูในส่วนของนี่ ประตูทางฝั่งคนขับนะคะ โลโก้ Honda นะอยู่ครบเลย กระจกนะคะคุณพี่ขา2บานคู่หน้าเปิดออโต้ได้นะคะ หูกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ คุณพี่เหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งประตูคนขับเห็นไหมคะ คมๆชัดเจนเลยนะคะ คุณพี่ไม่มีรอยทำสีด้วยนะคะ scuff plate ตรงนี้ยังไม่ลอกสติกเกอร์ออกเลยนะคะ ตัวนี้ก็ มาตรฐานมอกจากโรงงานนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ว้าว เบาะด้านในที่นั่งคนขับ ตึงๆ ฟูๆ หัวเบาะเป็นแบบมิกกี้เมาส์ด้วย ใหญ่มากภายในสวยด้วย นี่นะเบาะตึงๆ ไม่มีล้มนะคะ ตัวแอร์เนี่ย ทั้งสองฝั่งอ่ะสามารถปรับพัดลมแอร์ได้นะ มีให้ทั้งสองฝั่งเลย ตัวนี้เปิดฝาท้ายไฟฟ้านะคะเรดาร์รอบคันนะมีมาให้นะคะ ป้องกันการลื่นไถลมีมาให้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลองสตาร์ทรถดู นี่ push start เขาจะอยู่ฝั่งขวามือนะ เครื่องเงียบมากค่ะลูกค้า และเลขไมล์ดูสิ ไมล์42,000อ่ะ รถปี 2022 รถประมาณ 3 ปีเอง รถ 3 ปี ไมล์น้อยนะคะ สภาพยังสวยอยู่เลยนะคะ ตัวนี้ไฟหน้าเปิดปิดแบบออโต้ได้นะคะคุณพี่คะแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนก็ตั้งแบบออโต้ได้ด้วยนะ ตัวนี้กล้อง LaneWatch กล้องชัดไหมชัดมากนะ ดูสิ มีตัวกะระยะให้ด้วยนะคะพวงมาลัยนะคะคุณพี่ตัวนี้เป็นแบบหุ้มหนังนะคุณพี่สภาพยังสวยอยู่เลย มี Cruise Control ให้แจ้งเตือนการขับรถออกนอกเลนนะคะคุณพี่การขับรถออกในเลนตรงนี้นะคะคุณพี่ค่ะ Paddle Shift ที่พวงมาลัยนะคะ มีมาให้ด้วย นี่ คมสุดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมนะ multifunction ต่างๆ ตัวเครื่องเสียงนะคะคุณพี่ หน้าจอตรงนี้นะคะ ก็จะได้จอแบบ touch screen ด้วยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะนะไม่ต้องเสียบสายนะ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android ได้แล้วรถปี 2022 เนาะ ตัวแอร์เนี่ย ตัวนี้ได้เป็นอนาล็อกนะคะคุณพี่เราก็จะมีตัวเสียบสายนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ที่หน้าจอได้ ตัวนี้จะเป็น ชาร์จแบบ fast charge นะคะคุณพี่เป็นแบบหัว USB นะ นี่ก็จะมีช่องวางโทรศัพท์ตรงนี้ด้วยนะ ทั้งสองทั้งข้างบนและข้างล่างเลย หัวเกียร์ไม่มีลอกล่อนนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ เกียร์ออโต้แบบ eCVT เลยนะคะคุณพี่ ตัวนี้ก็เปลี่ยนโหมดได้นะคะในการขับขี่นะ Driver Mode นะคะแล้วก็ตัวช่วยหน่วงในการขึ้นเขาลงห้วยนะ ในลงทางลาดชัน เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้กุญแจจะมีแบบนี้มาครบเลยนะ ครบ 2 ดอกเลยนะคะคุณพี่คะคอนโซลด้านหน้าเนี่ยกว้างมาก แล้วก็ดีไซน์สวยด้วยตัวหนังไม่มีลอกล่อนเลยนะคะกระจกตัดแสงแบบออโต้ด้วยนะคันนี้กล้องบันทึกหน้ารถมีมาให้แล้ว ไฟด้านในนะคะ LED แสงสีขาว เปิดได้ตามปกติเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ นี่คู่มือการใช้งานตัวรถนะคะ มีมาให้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ที่สำคัญประวัติการเข้าศูนย์ ใช้รถใช้ไมล์ไม่เกินเห็นปะ เยี่ยมมากนะคะ คุณพี่รถคันนี้ประวัติศูนย์เป๊ะปิ๊งเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้าง ว่าสภาพเครื่องยนต์ใหม่กริบมันรอบคันไหมนะคะ ไปดูกันเลย เข้ามาในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมเลย 1.5 นะคะ คุณพี่นะประหยัดน้ำมันด้วยนะคะแล้วก็ภาษีถูกด้วย เลขโค้ดเครื่องตรงตามเล่มที่คุณพี่ได้รับแน่นอนนะคะดูจากสภาพเครื่องแล้วใหม่ปิ๊งอย่างกับป้ายแดงรอยคราบน้ำมันคราบสนิมไม่มีพวกของเหลวนะ อันนี้เข้าศูนย์ตรงเป๊ะนะคะคุณพี่เข้าศูนย์ได้ต่อเนื่องเลยนะคะคุณพี่ขาเห็นไหมจากใบที่หนูให้ดูประวัติศูนย์นะพี่เอาเข้าศูนย์ได้เลยนะคะแบตเตอรี่นะคะไฮบริดรับประกันอยู่ที่ 10 ปีนะแบตเตอรี่เนี่ยจะยกลูกใหม่ด้วยถ้าเป็นแบตเตอรี่แบบว่าเครื่องยนต์ปกตินะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะดูจากเหลี่ยมสันหัวน็อตนะทางฝั่งด้านหน้าคมกริบชัดเจนเลยจ้ะไม่มีรอยแกะไขตัวสีเรียบลื่นสม่ำเสมอเท่ากัน ไฟด้านหน้าไม่มีการเปลี่ยนนะคะ จะเป็นโค้ดเดิมของเขาเลยคานด้านหน้ารับประกันไม่มีบิดเบี้ยวหรือชำรุดเลยค่ะคุณพี่ฝั่งด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะไฟด้านหน้าโค้ดเดิมนะคะ คุณพี่ค่ะไม่มีการเปลี่ยนมากรอบไฟไม่มีรอยแตกแล้วนะคะคุณพี่เหลี่ยมสันหัวน็อตฝั่งด้านขวาค่ะคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขนะพี่นี่ตัวนี้ซีลทางมะพร้าวให้เห็นได้ชัดเลยเม็ดอาร์คเห็นได้หมดเลยเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งด้านขวามือนะคะคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขเหมือนกันนะคะซีลยางแน่นๆเด้งๆเลยนะคะพี่สภาพสวยเลยสติกเกอร์จากป้ายแดงนะคะมีมาให้นะคะนี่ให้เห็นเลยนะตรงนี้นะไม่มีรอยพ่นทำสีเลยสีเรียบเลยนะคะคุณพี่แผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลย สภาพรถนางฟ้าสุดและคันนี้จากที่เห็นมานะและที่สำคัญคุณพี่คะราคาก็ไม่แรงด้วยนะคะต่างจากป้ายแดงไปเยอะนะคะคันนี้นะคะย้ำสเปคกันอีกทีเป็น Honda HR-V 1.5 ตัว EL เครื่องยนต์ eHEV ปี 2022 นะคะไมล์ 42,000 โล ราคา 779,000 บาท ฟรีดาวน์ได้ตกผ่อนเดือนละ 13,000 นะคะพี่สนใจรายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมติดต่อหากางเต็นท์ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ 0645546469 โทรก็ได้ แอดไลน์ก็ได้ค่ะ ตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน คลิปหน้าจะมานำเสนอรถเข้าใหม่อะไรอีกนะคะมีรอชมกันได้เลย วันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ